เฮงฮู้อ๋องเอี๋ยหรือเฮงฮู้เฉียนโซย ท่านมีนามเดิมว่าเฮียผิงหรือเฮงผิง เกิดในวันขึ้น 23 ค่ำเดือน 8 ตามปฏิทินจันทรคติของจีน หรือตรงกับปีคริสต์ศักราช 666 ซึ่งจะตรงกับรัชสมัยราชวงศ์ตงหรือถังในภาษาจีนกลาง เกิดที่บ้านเมืองเล็กเสียมณฑลโหตัง ชีวิตในวัยเด็ก ครอบครัวต้องอพยพจากเมืองเล็กเสียไปอยู่ที่เมืองจวนจิวมณฑลฮกเกี้ยน เนื่องจากเมืองเล็กเสียนั้นได้ประสบปัญหาน้ำท่วมบ่อยมาก เมื่อมาถึงเมืองจวนจิว เงินทองของครอบครัวก็ใช้ไปหมดในการอพยพ ทำให้บิดาของท่านต้องแบกหน้าไปยืมเงินกู้ของคนรู้จักเพื่อนพ้องและผู้ปล่อยเงินกู้ต่างๆ แต่ถึงครอบครัวจะลำบากยากจนสักเพียงใด ท่านก็ยังมานะบากบั่นเสาะหาอาจารย์ ผู้มีความรู้แขนงต่างๆ เพื่อที่จะฝากตัวเป็นศิษย์ ทำให้ท่านมีความรู้ในด้านการปกครอง การทหาร และการแพทย์เป็นอย่างดี จนท่านมีอายุได้ 17 ปี ท่านได้เข้าสอบคัดเลือกเพื่อเข้ารับราชการ และสอบผ่านได้เป็นอันดับที่ 3 ปีหนึ่งในขณะที่ท่านรับราชการอยู่นั้น ท่านได้รับคำสั่งให้เข้าไปในเขตพระราชฐาน เพื่อวิเคราะห์อาการประชวรของจักรพรรดิบูเช็กเทียน ซึ่งตอนนั้นบูเช็กเทียนยังไม่ได้เป็นฮ่องเต้หญิง ด้วยความรู้วิชาแพทย์ที่ท่านเคยเรียนมา ท่านได้วิเคราะห์อาการป่วย และได้จ่ายยาให้บูเช็กเทียนเสวยจำนวน3 มื้อ จนอาการป่วยทุเลาลงไป ทำให้ท่านได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นขุนนางชั้นสูงทันที ในปีคริสต์ศักราช 680 ท่านได้ปราบผู้ลุกลานทางเหนือ หรือพวกปักฮวน ทำให้ท่านได้รับตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของราชสำนักถัง ถึงท่านจะมีตำแหน่งที่ใหญ่โตสักเพียงใด หากผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของท่านได้รับการเจ็บป่วยจากสนามรบ ท่านก็จะเข้าไปรักษาพวกเขาเหล่านั้นด้วยตัวของท่านเอง ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน และเอาใจใส่ทหารเช่นนี้ ทำให้ท่านได้รับการยำเกรงและเคารพนับถือของกองทัพอย่างที่สุด ปีคริสตศักราช 690 พระนางบูเช็กเทียนขึ้นครองราชย์ต่อจากลูกชาย และราชสำนักได้เรียกตัวท่านกลับเข้าวังหลวงเพื่อป้องกันท่านก่อกบฏ เนื่องจากท่านเป็นคนจงรักภักดีกับราชวงศ์ถังมาก แต่ท่านไม่สามารถทนเห็นบูเช็กเทียนขึ้นครองราชย์ต่อจากฮ่องเต้ถัง และเปลี่ยนราชวงศ์ถังเป็นราชวงศ์จิวได้ ท่านจึงได้ขัดราชโองการไม่ยอมกลับราชสำนัก และทำการฆ่าตัวตายเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อราชวงศ์ถัง ในวันขึ้น 13 ค่ำเดือน 1 ตามปฏิทินจันทรคติของจีน ซึ่งในขณะนั้นท่านมีอายุได้เพียง 33 ปี ภายหลังจากที่ท่านเสียชีวิตลง ผู้ใต้บังคับบัญชารวมไปถึงชาวบ้าน ต่างพากันสร้างศาลเจ้าเพื่อระลึกถึงท่าน และกราบไหว้บูชาจนถึงปัจจุบัน อีกตำนานหนึ่งกล่าวไว้ว่า เฮงฮู้อองเอีย มีพระนามเต็มว่า บ่อเลี้ยงกิวซี่ ตงหงีเซงฮุดโปฮอไตเต เฮงเทียนอ๋อง ตามหน้าที่แล้ว พระเฮงฮู้อองเอีย มีด้วยกัน2ตำแหน่ง คือพระเชียนโซย หรือพระอองเอีย หรือผู้ตรวจตาแทนสวรรค์ ส่วนอีกหนึ่งคือตำแหน่งเทียนอ๋อง หรือเทพแห่งสวรรค์ พิทักษ์ปกป้องทั้ง3ภพ เรียกว่าฮอเวยสามก้าย ซึ่งองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ทรงแต่งตั้งให้เป็นเทียนหองเตียนโป้ฮอไตเต เฮงเทียนอ๋อง ซึ่งในไต้หวันจะนิยมนับถือเฮงฮู้เชียนโซยกันมาก บูชาพระเฮงฮู้เชียนโซยทั้งหมด7พระองค์ เรียกรวมกันว่าพระประจำแซ่เฮง ส่วนอีก6องค์จะเป็นพี่น้องร่วมสาบาน อันได้แก่ แซ่โหล แซ่เฮง แซ่จิว แซ่สิทธิ์ แซ่อ๋อง แซ่โกย และแซ่กา หรือแซ่ก้า ซึ่งไม่มีประวัติความเป็นมาที่แน่ชัด ส่วนใหญ่ทั้ง7องค์จะมีลักษณะและถืออาวุธที่แตกต่างกัน ได้แก่ องค์ที่1 เฮงฮู้ตัวเชียนโซย หรือพระกาเชียนกีฮอ อุยโปกัมไตเต นามจริงว่าโหลป้อกุย ลักษณะกิมซินทั่วไป มีใบหน้าสีแดงเข้ม ไร้หนวดเครา สวมเกราะขุนศึก รูปลักษณะจับเข็มขัดยศ มีพลังน่าเกรงขาม หรืออีกลักษณะคือ มือขวาจะถือดาบ หรือแส้ยกชูขึ้น มือซ้ายจะถือถ้วยยาบริเวณหน้าอก วันเทวสมภพของท่าน ตรงกับวันขึ้น10ค่ำเดือน10 ตามปฏิทินจันทรคติของจีน องค์ที่2 เฮงฮู้หยี่เฉียนโซย หรือพระเทียนหองเตียนจู้ ใจโปฮอไตเต นามจริงว่าเฮงก้วย ลักษณะกิมซินทั่วไป ใบหน้าออกไปทางสีแดง ไร้หนวดเครา สวมเกราะขุนศึก รูปลักษณะจับเข็มขัดยศ วันเทวสมภพของท่าน ตรงกับวันขึ้น 20 ค่ำเดือน 10 ตามปฏิทินจันทรคติของจีน องค์ที่3 เฮงฮู้สามเฉียนโซย หรือพระบ่อเลี้ยงฮุดสามเสียนจู้ นามจริงว่าจิวชก ลักษณะกิมซินทั่วไป ใบหน้าออกสีคล้ายสีฝุ่น ไร้หนวดเครา ศีรษะสวมหมวกยศเส้งเต สวมชุดกึ่งบูบุน ในมือขวาถือแส้ มือซ้ายถือตาวิเศษ ยกเหนือบริเวณหน้าอก วันเทวสมภพของท่าน ตรงกับวันขึ้น 13 ค่ำเดือน 8 ตามปฏิทินจันทรคติของจีน องค์ที่ 4 เฮงฮู้ซีเชียนโซย หรือพระกัมฉัดกังซองซุนซิวอองโป้ลกไตเต นามจริงว่าสิทธชก ลักษณะกิมซินทั่วไป ใบหน้าออกไปทางสีแดงไร้หนวดเขา สวมชุดเกราะขุนศึก รูปลักษณะจับเข็มขัดยศ วันเทวสมภพของท่าน ตรงกับวันขึ้น 12 ค่ำเดือน 4 ตามปฏิทินจันทรคติของจีน องค์ที่ 5 เฮงฮู้โงเฉียนโซย หรือพระกำฉัดอีเอียซุนซิวอองโป้เองไตเต นามจริงว่าอองฮอ ลักษณะกิมซินทั่วไป ใบหน้าออกไปทางสีแดงไร้หนวดเขา สวมชุดกึ่งบุญกึ่งบู รูปลักษณะจับเข็มขัดยศ หรือถือขวานคู่ทั้งสองมือ วันเทวสมภพของท่าน ตรงกับวันขึ้น 5 ค่ำเดือน 3 ตามปฏิทินจันทรคติของจีน องค์ที่ 6 เฮงฮู้ลักเชียนโซย หรือพระสามกายซุนซิวอองโป้เซ็กไตเต นามจริงว่าโก้ยจ่วย ลักษณะกิมซินทั่วไป ใบหน้าออกไปทางสีแดง ไร้หนวดเขา สวมชุดขุนศึก มือซ้ายค้ำกระบี่วิเศษด้านหน้า อีกมือจับเข็มขัดยศ วันเทวสมภพของท่าน ตรงกับวันขึ้น 6 ค่ำเดือน 6 ตามปฏิทินจันทรคติของจีน องค์ที่ 7 เฮงฮู้ชิดเซียนโซย หรือพระหลำซัวเตกุลซุนอิมไตเต นามจริงว่าก้ากี่ ลักษณะกิมซินทั่วไป ใบหน้าวาดลายสีเขียว มีหนวดเคราสีแดง สวมชุดเกราะขุนศึก มือขวาค้ำแส้หรือกระบองทองไว้ด้านหน้า อีกมือจับเข็มขัดยศ หรือบางลักษณะทั้งสองมือประสานกัน ยกชูไปทางด้านขวา วันเทวสมภพของท่าน ตรงกับวันขึ้น 1 ค่ำเดือน 7 ตามปฏิทินจันทรคติของจีน ถ้าข้อมูลที่ผมเล่าไม่ตรงกับที่ท่านไหนทราบมาต้องกราบขออภัยอย่างยิ่ง ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจเทพเจ้าจีนด้วยนะครับ วันนี้ช่อง Peang-An Channel ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ